สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาพิจิกและชาวราศีพิจิก คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงในช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด กันยายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ท่านดูได้ทั้งลัคนาและราศีเน้นลัคนาก่อน ส่วนใครจะดูตามราศีคนที่เกิดราศีพิจิกคือ คนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะการอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงเกิดสลับด้าน ก็ได้นะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เรามาดูพลังภาพรวมของชาวพิจิก วิถีชีวิตโดยรวมทั่วๆไปจะเกิดอะไรขึ้น กับชาวพิจิกได้ไพ่พรหมฤาษี ได้ไพ่พระยาสุครีพ ได้ไพ่นางสีดา แล้วก็ไพ่พระแม่นางกวักบอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีพิจิกก็จะเป็นอีกหนึ่งราศีของคนโชคดี ของคนที่มีโชคมีลาภเข้ามาสู่ชีวิต เพราะว่าไพ่ของคุณดีหมดเลย คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ มีความสำเร็จรุ่งโรจน์ มีการเพิ่มระดับ คุณภาพชีวิตขึ้นมา <laughs> ต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ บางท่านจะได้ไปศึกษาเล่าเรียนเพิ่มเติม คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปเรียนต่อ พบเจอช่องทางทำมาหากิน มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามา หรือถ้าเราไม่ได้ไปเรียนต่อ ไม่ได้ไปอะไรที่ไหนเลยนะคะ ก็แปลว่าความรู้ความสามารถของเราช่วงนี้มันคิดอ่านทำอะไรก็ดูดีไปหมด มีความเฉลียวฉลาด มีความคล่องตัว มีความกระฉับกระเฉงในการที่จะทำอะไร ให้กับชีวิต มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะนะคะ จะมีสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาในชีวิตของคุณ บางคนอาจจะมีงานเพิ่ม บางคนอาจจะมีโอกาสได้ขยับขยาย ได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้ปรับเปลี่ยนฐานะทางการทำงาน ได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ปรับเปลี่ยนความรับผิดชอบ ปรับเปลี่ยนบทบาทใหม่ๆเข้ามา ดูแล้วคุณจะดูเป็นผู้ใหญ่ มีวุฒิภาวะ ทางด้านความรู้ ทางด้านอารมณ์ ทางด้านต่างๆเนี่ยสูงขึ้นชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ชอบศึกษาค้นคว้าศาสตร์ใหม่ๆ มีโชคมีลาภทางด้านเงินทองเข้ามา จากความขยันหมั่นเพียรของตัวคุณเองมันส่งผลดีนะคะ เพราะว่าปิดท้ายที่ไพ่พระแม่นางกวัก เป็นไพ่โชคลาภนะคะ กวักเงินกวักทองกวักความสำเร็จ กวักชื่อเสียงที่โด่งดังเข้ามาสู่ตัวคุณ อ่ะ อันนี้คือภาพรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาขยายที่ไพ่ยิปซีกัน ขอดูเรื่องการงาน ให้กับชาวลัคนาเอ่อพิจิกราศีพิจิกหน่อยนะคะ ความสำเร็จมันมา คุณได้เก็บเกี่ยวผลผลิต คุณได้เก็บเกี่ยวความสำเร็จ คุณได้เก็บเกี่ยวเอาผลประโยชน์ เอากำไร เอาอะไรต่างๆนะคะ คนที่มีเงินเดือนประจำ ความมุมานะ ความพยายาม ความไม่ย่อท้อ ความอดทน และความขยันของคุณทั้งนั้นเลย ไพ่ใบเนี้ย สองใบเนี้ยมันด้วยลำแข้งจริงๆ เราขยันด้วยตัวเราเอง ไม่มีใครช่วยเราได้เท่าตัวเราเอง สู้ชีวิตอะไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนคุณก็จะกัดฟันสู้ ไอ้ความ สู้ตรงนี้มันทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆตอบแทนเป็นรางวัลชีวิต คุณจะได้เก็บเกี่ยวเอาเงินทอง เอาความสำเร็จ เอาโชคลาภ มันจะออกดอกออกผลส่งผลดีมาถึงตัวคุณในที่สุดนะคะ งานดีเงินมันก็จะดีขึ้นตามไปด้วย ค้าขายก็จะเริ่มมีกำไรจากการที่คุณไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค คนที่มีเงินเดือนประจำมีเกณฑ์ที่จะได้เพิ่มเงินเดือนนะคะอ่าส่วนคนที่ค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวจะมีผลกำไรเข้ามา มีเงินที่คุณได้ทบต้นทบดอก เป็นปันผล เป็นเงินกำไรจากการค้าขาย เป็นเงินทดแทน เงินชดเชย เงินปลอบใจอะไรบางอย่างเข้ามา มาพร้อมกับหน้าที่การงานนั่นแหละ งานคุณจะหนักอยู่นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนขยันและคุณไม่อยู่เฉยๆ เพราะฉะนั้นการที่เราไม่อยู่เฉยๆอ่ะ มันก็จะรู้สึกเหมือนเรามีภาระที่ต้องทำอยู่ตลอดเวลา คุณก็จะรู้สึกเหนื่อยบ้าง รู้สึกหนักหน่อยนะคะ รู้สึกว่างานเยอะจัง ทำอะไรต่อมีอะไรแทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยนะคะเออปัญหาก็มีนะให้แก้ไขแต่มันก็หนึ่งดาบเนาะคุณก็สามารถแก้ไขได้ เพราะว่าตัวตนของคุณเป็นไพ่พรหมฤษีดาวพฤหัส ซึ่งเขาเป็นครูเป็นผู้รู้เป็นผู้คงแก่วิชาความรู้สติปัญญาสูงอยู่แล้วนะคะซึ่งสามารถแก้ไขได้ทุกอย่างเลยนะมันก็เลยเหลือแค่หนึ่งดาบนะคะ ทีนี้พอแก้ไขได้มันก็เกิดความสำเร็จตามมา ดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินชาวพิจิก การเงินมีหมุนเวียนเทเข้าเทออก การเงินของคุณก็ต้องบอกว่ามันค่าใช้จ่ายเยอะจริงๆ อันนี้เป็นทุกราศีผู้อ่านเปิดมาตั้งแต่เมษมาจนถึงพิจิกเนี่ย ไม่มีราศีไหนที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเยอะ เยอะทุกราศีนะคะ แต่ว่าแต่ละราศีเขาจะมีโชค แต่ละด้านแตกต่างกันออกไปที่มา support ตรงนี้ คุณก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้การเงินอ่ะมีหมุน มีเท มีเข้า มีออก มีเงินสะพัดหมุนอยู่เรื่อยๆนะคะ มันอาจจะเซ็ง มันอาจจะท้อบ้าง แต่ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนไม่มีเงินนะ เป็นคนที่มีเงิน แต่ว่าด้วยความที่ค่าใช้จ่ายมันเยอะ ภาระมันเยอะ หนี้สินอันเก่าก็ยังมีอยู่ในบางท่าน มันก็เลยเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้เห็นก้อนเงินเยอะๆอยู่กับตัวเรา เพราะมันมีอะไรที่ต้องจ่ายออกไปนะคะ การเงินมีการผันผวน พลิกไปพลิกมาในช่วงระยะเวลานี้มีการโยกย้ายถ่ายโอนบัญชี มีเงินเข้ามีเงินออกอยู่ คือเงินสะพัดหมุนอยู่ตลอดเวลา เงินที่คุณได้มามันจะไม่ใช่เงินนอนนะเพื่อนๆนะ มันมีโชคการเงินมีอะไรเข้ามา คุณหาเงินได้ แต่มันจะไม่ได้มานอนนิ่งๆอยู่กับเรา พอได้ปุ๊บมันต้องหมุนออก พอได้ปุ๊บมันต้องระบายออก เพื่อเอาไปหมุนมาเป็นทุนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ มีเงินกินมีเงินใช้ support ชีวิตตัวเองได้ แต่ให้ระวังมีปัญหาทะเลาะเกี่ยวกับเรื่องการเงินกับบุคคลอื่นนะคะ เพราะตรงนี้นะ หรือใครที่มีหุ้นส่วน ก็อาจจะมีการพูดคุยข้อตกลงการแบ่งปันหุ้นส่วนอะไรที่ขัดใจกันบ้างอะไรกันบ้าง อันนี้ต้องค่อยๆหาข้อยุติร่วมกัน ใครที่รอเงินก้อนเงินอะไรที่คาดหวังเป็นก้อนใหญ่อยู่ก็มีแววว่าจะได้อยู่แต่มันอาจจะได้ไม่เต็ม แล้วก็อาจจะได้ในช่วงนู่นแหละกลางๆตุลานะคะ คุณต้องอดทนมากหน่อยนะคะ มันจะเหนื่อยอยู่แล้วแหละมีห้าดาบเนี่ยนะคะ แล้วก็มีหนึ่งดาบก็มีอุปสรรคเข้ามาแล้วเก้าไม้เท้ากับเอ่อชาริออตตรงเนี้ยคือมันต้องบากบั่นเยอะ มันต้องอดทน มันต้องสู้ชีวิตนะคะ แต่ทีเนี้ยคุณก็มีโชคเข้ามาตอบแทนความความเหนื่อยยากของคุณ มันทำให้คุณประสบความสำเร็จนะ แล้วก็นางสีดาเนี่ยเป็นคนที่อดทนอยู่แล้วนะคะ มีพร้อมทุกอย่าง แต่อาจจะมาช้านิดนึง แล้วก็ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูง ระหว่างที่รอเกิดอะไรขึ้น ระหว่างที่รอคือสู้ชีวิตค่ะ <laughs> ต้องบอกแบบนี้ชาวพิจิกนะคะ เรื่องความรักนะคะ ขอเริ่มต้นที่คนโสดสำหรับชาวพิจิก อู้ ไพ่คนโสดขึ้นไพ่รักซ้อนมา หรือไม่ก็เป็นไพ่ของคนโสดที่ เดี๋ยวนะ ขอเปิดให้ครบสี่ใบก่อนแล้วกัน คนโสดผู้อ่านมองว่าคุณเลือกที่จะโสดนะคะ คุณเลือกที่จะโสดเพราะว่าคุณต้องการ ตอนนี้คุณ คุณมุ่งไปที่ วิถีชีวิตที่ดี คุณต้องการมีวิถีชีวิตที่ดี คุณต้องการมีฐานะทางการเงินที่มั่นคง คุณอยากจะรวย คุณอยากจะมีงานมีเงินอะไรให้แบบว่าสบายๆก่อนเถอะ เดี๋ยวค่อยไปคิดเรื่องความรัก มีโอกาสเจอไหมมีโอกาสเจอ แต่ระยะนี้ผู้อ่านมองว่าถ้าคุณเจอแล้ว คุณอาจจะมองว่า มันยังไม่ใช่ คุณก็เลยเลือกที่จะบล็อก นะคะ เลือกที่จะยังไม่รับใครคนนั้นเข้ามา อาจจะทำความรู้จักได้นิดหน่อย แล้วก็แล้วก็จบแค่นั้น ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณกำลังวางแผนชีวิตเพื่อให้ชีวิตของคุณก้าวกระโดดให้มันมั่นคงกว่านี้ ก่อน แล้วคุณถึงจะมาคิดเรื่องความรัก เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรคุณอยากให้มั่นคงตรงนี้ก่อน นะคะ คุณก็เลยมองเรื่องความรักเป็นเรื่องรอง แต่อยากจะมีแฟนไหมอยากมี แต่ยังมองเป็นเรื่องรองเรื่องเงินอยู่ เงินกับงานมาก่อนอะไรเงี้ย แล้วความรักคุณก็เลยเอาเป็นที่สอง นะคะ คนมีคู่ทั่วไป ดีค่ะ อ่า โอเค หกดาบ แต่ยังไม่ใช่ปัญหา strength แล้วก็อู้ดีมากเลยคุณมีคู่ทั่วไป ความรักไม่มีอะไรที่น่าห่วงนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ คนที่อยู่ไกลกันก็ ไกลกันเพราะภาระหน้าที่ไปหาเงินนะ อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดอยู่อะไรเงี้ยไม่มีอะไรที่จะต้องมาระแวงอะไรเลย มีความมั่นคงต่อความรัก มีความจริงจัง มีความมั่นคงเป็นคู่แท้แล้ว เป็นคู่ชีวิตที่ ที่เอ่อสตรองแล้วมันแข็งแกร่งแล้วความสัมพันธ์เนี้ย ห่างไกลกันเพราะว่าต่างคนต่างไปหาเงิน แค่นั้นเอง ความสัมพันธ์มั่นคงมาก แน่วแน่มาก เด็ดเดี่ยวมาก ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลกันนะคะ ความสวีทอาจจะน้อยไป คุยกันน้อย เจอกันน้อย ไม่ค่อยสวีทกัน แต่ความสัมพันธ์มั่นคง ขาเตียงหนักแน่นมาก <laughs> ประมาณนี้ อ่ะ คราวนี้มาดูกรณีของรักสามเศร้านะคะ ชาวพิจิกนะ สิบไม้หนักอยู่นะ ถ้าสิบไม้หกเหรียญ <laughs> การแบ่งปันความรักค่ะ สองไม้เท้า เกิดอะไรขึ้นระหว่างคนสองคน ผู้อ่านมองว่าบรรยากาศก็โอเค อาจจะหนักๆหน่วงๆอยู่เพราะว่าคุณเป็นสิบไม้ หนทางนี้มันยังอีกยาวไกลกับกรณีสามเศร้า แต่ละฝ่ายต่างคนต่างมีความหวัง ต่างคนต่างมีความรู้สึกที่ดีให้ให้คนรักอยู่ ยังไม่มีใครที่อยากจะถอดใจเลยยังผูกพันยังรักยังอยากที่จะครองคู่ยังอยากจะเจอ ยังอยากจะได้อยู่ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยต้องหนักก็ยอม เพราะว่าฉันยัง มีความรู้สึกที่ดีๆให้กับเขาอยู่ ยังห่วงหายังอาทรยังอะไรอาวรณ์อยู่ ไม่ไม่ถึงกับอะไรอาวรณ์หรอกแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าเหมือนมันเป็นความผูกพันเป็นความอาทรบางอย่างอะ ที่มันยังอยากที่จะก่อร่างสร้างตัวไปด้วยกัน ยังอยากเดินไปด้วยกันอยู่แม้ว่ามันจะหนัก แม้ว่ามันจะหนักนะแต่ด้วยความที่ ตัดใจยังไม่ได้ ยังไม่แข็งแกร่งพอ พลังงานรักสามเศร้านะคะ มันยังไม่แข็งแกร่งพอมันยังแบบอารมณ์อื่นๆเงียบๆแอบเหงาแอบเศร้ายังเป็น ยังเป็นอารมณ์ที่แบบอยู่คนเดียวในอารมณ์สีเทาประมาณนั้น ต่างฝ่ายต่างมีอารมณ์แบบนี้ไงยังคิดถึงกันอยู่อ่ะยังคิดถึงกันอยู่ มันก็เลยดูเหมือนจะยังไม่จบนะคะ ช่วงนี้นะ ขออนุญาตเก็บสำหรับนี้เพื่อที่จะขอดู พลังงานของ เลขนำโชคสื่อนำโชคเคล็ดลับเสริมดวงนะคะ เดี๋ยวขอล้างไพ่แป๊บนึงนะ อ่าโอเคค่ะ มาดูเลขนำโชคสื่อนำโชคเคล็ดลับเสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกและชาวราศีพิจิกนะคะ เรื่องการงาน ว้าวไพ่ดีมากเก้าเหรียญนะคะ เคล็ดลับอู้ไพ่ดีอีกแล้ว โอเคนะ ดีมากๆ เลขห้าเลขหกเลขเก้าแล้วก็ ความขยันเลยแหละมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะใบนี้นะ แล้วคุณจะมีโชคทางด้านการงานเข้ามาแน่ๆ เพราะคุณเป็นจักรพรรดินะคะ นี่คือคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน โชคลาภจะเข้ามาสู่คุณความสำเร็จกำลังวิ่งเข้ามาสู่คุณดูสิแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ เจ้าที่เจ้าทางในสถานที่ทำงานของคุณก็ได้เช่นกันแบบนั้นทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์ก็ได้นะคะ ช้างม้าวัวควายนะ หรือว่าคุณจะนำรูปปั้น ที่เป็นรูปม้ามาตั้งเอาไว้ในห้องทำงานแบบนี้ก็ได้ พลังของม้านะคะ ม้าก็จะเป็นสัตว์มงคลที่บ่งบอกถึงการมีพลังชีวิต การกระฉับกระเฉง การทำอะไรที่เต็มเปี่ยมไปด้วย passion การสนใจความรักที่จะทำแรงดึงดูด ความกระตือรือร้นที่จะทำมันจะทำให้คุณ active ในการทำงาน ดูมีชีวิตชีวา ดูมีไฟในการทำงาน ก็จะเสริมสร้างพลังในการทำงานให้กับคุณได้ด้วย โชคลาภการทำงานก็จะเกิดขึ้นความสำเร็จเรื่องหน้าที่การงานก็จะเกิดขึ้นนะคะ คราวนี้มาที่เรื่องการเงิน เลขสองกับเลขหนึ่งนำโชคการเงินให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ องค์เทพที่เป็นผู้หญิงนำโชคทางด้านการเงินให้กับคุณนะคะ แต่องค์เทพที่เป็นผู้ชายจะนำโชคทางด้านการงานให้กับคุณ แล้วแต่ความเชื่อนะ เพราะว่าคุณมีไพ่ The World เข้ามา ไพ่ The High Priestess อันนี้เป็น The Magician เป็นเหล่าเทพเทวดาผู้หยั่งรู้ฟ้าดินนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาให้โชคบันดาลโชคทางด้านการเงินให้เกิดขึ้นกับคุณ มีโชคเข้ามาแน่ๆเลย เพราะว่าไพ่ The World เนี่ยมันคือโชคใหญ่ ทรัพย์สมบัติมหาศาล อาจจะหมายถึงอสังหาก็ได้ หมายถึงข้าวของชิ้นใหญ่ๆ เป็นบ้านเป็นรถแบบนี้ก็ได้ที่จะเข้ามาสู่คุณนะคะ เลขหนึ่งกับเลขสองนำโชคดีมากๆเลย คุณไปทำบุญคุณอาจจะลงท้ายด้วย สิบสอง บาท ยี่สิบเอ็ด บาท อะไรประมาณนี้นะคะ ใช้กระเป๋าตังค์ที่มีเลข สิบสอง เอิ่ม อยู่ อยู่ติดกระเป๋า หรือว่าเป็นพวงกุญแจเลขสองกับเลขหนึ่งห้อยกระเป๋าตังค์อะไรก็ว่าไป จริงๆเราเลขหนึ่งกับเลขสองมันคือเลขของการ ถ้าในแง่ของตัวเลขนำโชคอะไรเงี้ย ถ้าความหมายของเลขหนึ่งกับเลขสองมันอยู่ติดกัน มันก็อาจจะดูเหมือนกับว่าเออใช้จ่ายอะไรตามใจเก็บเงินไม่ค่อยอยู่หรืออะไรก็ว่าไป แต่ว่าในลักษณะนี้ที่เรามองจากหน้าไพ่ตรงนี้ช่วง สิบแปด กันยาถึง สิบเจ็ด ตุลา เลขหนึ่งกับเลขสองกลายเป็นเลขที่ดึงดูดการเงินเข้ามาสู่ชีวิตคุณ คุณก็ adapt ประยุกต์นำไป ดัดแปลงนำไปพลิกแพลงใช้ในชีวิตประจำวันเอาแล้วแต่ ความสะดวกของแต่ละคนนะคะต่อไปเรื่องความรัก สิบดาบขึ้นมาเลยนะ สิบดาบ ขอเลขนำโชค สิบดาบกับสิบไม้นะคะ เรื่องความรัก ทำบุญบริจาคโลงศพ ทำทานกับเด็กยากไร้ คนพิการ ตามมูลนิธิเด็กกำพร้า แบบนี้ก็ได้ บริจาคผ้าขาวห่อศพให้กับศพไร้ญาติ หรือไปร่วมเทกระจาดไปล้างป่าช้า อะไรประมาณนั้นไป ถ้าใครไม่กลัวนะ แต่ถ้าคุณกลัวอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องก็ได้นะ เอาแต่ความสะดวกนะ สวดมนต์ กรวดน้ำ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล อันนี้เรื่องความรักนะคะ ก็จะค่อยๆทุเลาเบาบางออกไป ใครที่รู้สึกว่าหนักๆอื่นๆในเรื่องความรักอยู่ เลขนำโชคเรื่องความรัก คือเลขหกนะคะ แล้วจะมีโชคเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก อันนี้คือไพ่สรุปของคุณ อันดับแรกเลยมีสติในการสู้ชีวิต ใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา แล้วก็ความอดทนของคุณต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง อดทนมากนะคะ เจอเรื่องหนักแค่ไหนเราก็ต้องอดทนให้ได้ ผ่านพ้นไปแล้วคุณจะเจอโชคใหญ่ เพราะว่าคุณเป็น The Empress ไพ่จักรพรรดินีนะคะ เนี่ยยิ่งใหญ่มาก สมบูรณ์แบบทุกสิ่งอย่างทั้งงานทั้งเงินทั้งความรัก คุณจะได้เป็นตัวจริง ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ คุณจะประสบความสำเร็จหน้าที่การงานก็ใหญ่โต อ่ะ ชาวพิจิกเนาะ ดูคร่าวๆเป็นแนวทางกว้างๆหรือฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ตรงไม่ตรงไงผู้อ่านขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ